ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว สิ่งนี้นะครับ โอ้ ใหญ่มาก สร้างเองนะ สร้างเสร็จมานานแล้วแหละ แล้วเพิ่งจะมารีวิววันนี้ เออ โอเค นี่มันคือเรือเอ่อ MV Britannic นะ ชื่อมันไม่ใช่เรือ เอช เอ็ม เอส เอส Britannic นะ ไม่ไม่ใช่เรือ Britannic ที่มันเป็นโรงพยาบาลนะ นี่ คือมันมี อันนี้คือเรือ Britannic ลำที่สามอะที่มันมีจริงนะ เป็นเรือ Britannic ในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์ เรือ Britannic ในยุคสามศูนย์นั่นแหละ นี่เดี๋ยวจะรีวิวให้รอบๆให้ดู โอ้โห เรือชูชีพก็เยอะ นี่ ใหญ่มาก แต่มันก็ยังเล็กกว่าเรือไททานิกนะ มีธงเมกาด้วย นี่ข้างใน เสากระโดงเต็มไปหมดเลย <coughs> นี่ โอ้ย ขยับยากเมื่อกี้ นี่ ดูข้างบนปล่องยังเก็บรายละเอียดถึงตรงนี้เลยนะ แต่ว่าข้างล่างมันไม่ได้เป็นรูมันเป็นแบบพื้นแบบเนี้ยทุกคน อันนี้ก็คือห้องที่มันหน้าตาคล้ายๆบวกที่มันแหว่งไป <laughs> อู้ โอเค เมื่อกี้นี่ตัดคลิปไปเอาน้ำไม่ใส่ <laughs> หัวเรือก็สวยดี โอ้โห ใหญ่จนแบบเกมเกมแทบหายอ่ะ เข้าไปดูห้องขับเรือนะทุกคน พาเขาไปดู นี่ โอ้โห อย่างสวย มาดูวิว ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ที่ดูวิวนะ ที่เป็นที่คนแบบดูสิ่งกีดขวางของเรือเรือจะได้หนีทัน เออ ไม่ใช่ที่ดูวิว คนชอบแบบเข้าใจผิดกันว่ามันเป็นเออที่ดูวิว เออ เอาเข้าไป อันนี้เดี๋ยวรีวิวเรือชูชีพด้วย โอเค เรือชูชีพก็เล็กนะ ใหญ่มาก อะไรอ่ะ นี่ ถ้ามาเทียบกับตัวคนจริงๆนี่มันจะใหญ่มากเลยนะ โอ้โห โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้นะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบายคนจะบ๊ายบายสองบ๊ายบายทำไมไม่รู้ โอเค